กระแสการดูแลสุขภาพทำให้ผู้บริโภคสนใจหันมาเลือกรับประทานข้าวอินทรีย์และข้าวพันธุ์พื้นบ้านมากขึ้นค่ะ นั่นทำให้กลุ่มหอมดอกฮังบ้านโคกสะอาดอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนคร เห็นโอกาสในการเพาะขยายพันธุ์ข้าวท้องถิ่น ทั้งเพื่อบริโภคในครัวเรือนแล้วก็ส่งขายสร้างรายได้ให้คนในชุมชน วันนี้นักข่าวพลเมืองคุณคำปิ่น อักษรเดินทางจากลุ่มน้ำโขงไปเยือนเทือกเขาภูพานและสื่อสารเรื่องราวนี้ค่ะ
เมล็ดข้าวหลากสีสันเบิ่งสดใสแปลกตาเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของพันธุ์ข้าวพื้นเมือง จากกว่า100สายพันธุ์ที่กลุ่มข้าวหอมดอกฮังบ้านโคกสะอาดตำบลอุ้มจานอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครได้เก็บรักษาและเพาะขยายพันธุ์ด้วยการเฮ็ดนาแบบอินทรีย์ตามวิถีเกษตรแบบดั้งเดิม
ก็ไม่ได้จำเป็นต้องไปซื้อกินนะครับเราก็ปลูกกินเองของเรามันเป็นวิถีชีวิตของเราอยู่แล้ว มันจะแพงแค่ไหนเราก็กินได้มันไม่ได้เป็นจงซื้อนะครับ แค่เราหันกลับมาทำอินทรีย์ แล้วก็สีเป็นข้าวกล้องเราก็ได้กินข้าวที่มันมีคุณภาพอยู่แล้ว
ซึ่งการควบคุมคุณภาพการผลิตทุกขั้นตอนตั้งแต่ปลูก เบิ่งแยงจนเก็บเกี่ยวเฮ็ดให้ชาวบ้านสามารถที่จะกำหนดราคาขายด้วยเจ้าของได้
พอมันโด่งดังไปคนว่าเราเฮ็ดได้ดี เขามาเบิ่งงานมาหยังเขาก็สิมาสั่งซื้อทันที เราก็สิได้ขายพันธุ์ข้าว จ้ะ สิได้ขายพันธุ์ข้าว
ตอนนี้ราคาการขายอยู่ที่จั่งใดคะ
ราคาการขายก็อยู่ตามเกรดของเขา
ตามเกรดของเขา
ตามคุณภาพของเขา แต่ข้าวเราก็ได้คุณภาพดีเบิดอยู่เพราะว่าเราเฮ็ดแต่น้อย พอเราดูแลได้ ครัวเรือนหนึ่งก็ประมาณ2ไร่ขึ้นไปเราบ่ให้เกินหั้น2ไร่ลงมาเราดูไร่ได้
ต่อสายพันธุ์
ดูแลได้ ดูแลข้าวป่นดูแลรักษาให้มันงามให้มันได้ผลผลิตหลายหั้นนะ หั้นก็ ผู้ละไร่ไร่กว่าๆ2ไร่นี่ก็ทำเงินให้ได้แค่20,000 บาทพู้นเดะ ขายข้าวพันธุ์ข้าวปลูกค่ะ พันธุ์ข้าวบ่พอกันปีนี้ปีที่ผ่านมานี่
ตั้งราคาเองได้ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เพราะว่าข้าวพันธุ์นี่นี่ ทุกคนเขาเอาไปขายนะเขาขายข้าวเปียก เขาจะเอาข้าวเปียกไปขายเลยให้พ่อค้าคนกลางซื้อ ที่นี่ซุมแม่นี่บอกเอาไปขาย ซุมแม่ต้องเก็บพันธุ์ไว้ ไว้ขายพันธุ์อย่างเดียว ถ้าเป็นข้าวเปลือกแห้งๆ ตากไว้แห้งๆนี่ กิโลกรัมละ25 บาท ถึง30 บาท
นอกจากได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ การเฮ็ดนาแบบอินทรีย์ยังคงเฮ็ดให้คนในชุมชนมีพืชผักกินตามหัวไร่ปลายนา ที่ปลอดภัยไว้กินตามฤดูกาล
ตลอดอีหินจ้ะ ถ้าแปลงนาคุมื้อนี่ปลอดสารพิษกับพ่อแม่แต่โบราณก็พากินเพราะว่าใส่แต่ขี้งัวขี้ควายพากินกับป่นกบกับแกงหน่อไม้อันนี้ผักอีหินจ้ะแต่ต้องถอนออกนี่คือก็เป็นวัชพืชที่แย่งกินอาหารของเขา มันมีรากจ้ะ แย่งกินอาหารเขาก็เลยต้องถอนออกแต่หน้าทุ่งใดที่บ่ปลอดสารพิษบ่ใส่อินทรีย์คือเฮาก็กินบ่ได้เขาสิมีสารเคมีเฮาบ่ใส่ปุ๋ยเคมีใส่แต่ขี้งัวขี้ไก่ก็เลยกินได้หน้าทุ่งนี่จ้ะ อันนี้ผักอีหิน อันนี้ผักแวนผักแวนนาไทเฮานะจ๊ะ อันนี้ก็กินได้คือกัน แกงหน่อไม้กับซุปหน่อไม้
ท่ามกลางความงามของวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ชาวบ้านอยู่นี่ยังคงถูกท้าทายจากการรุกคืบของแผนดำเนินงานของโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ ซึ่งอ้างว่าจะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างงานแก่คนในชุมชน แต่ในขณะที่ชาวบ้านยังคงกังวลต่อผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ทั้งต่อวิถีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็โดยเฉพาะพื้นที่ที่ผลิตอาหารที่สำคัญ นั่นเฮ็ดให้พวกเขายังคงยืนหยัดถึงคุณค่านาอินทรีย์และป่าโคกของชุมชน คำปิ่น อักษร นักข่าวพลเมืองรายงาน
นอกไปจากความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศและทรัพยากรที่เรามองเห็นได้ด้วยตา ชุมชนที่นี่ยังช่วยกันอนุรักษ์ป่าหัวไร่ปลายนาให้กลายเป็นพื้นที่ผลิตอาหารค่ะ ควบคู่กับการบริหารจัดการชุมชนในรูปแบบกลุ่มออมทรัพย์เครดิตยูเนียน สหกรณ์ร้านค้าและกลุ่มเกษตรอินทรีย์ คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวแบบนี้กับพื้นที่นักข่าวพลเมืองผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ